นะ อ่ายุ่นมาร่วมงานวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็นเกียรติมากครับ เพราะว่าได้ร่วมงานกับ Central Chidlom ครั้งแรก
อ่า
ที่งาน Every Moment with You ก็ดีใจมากครับหวังว่าจะได้ร่วมงานกับ Central Chidlom ไปเรื่อยๆครับ
อืมงานนี้มันพิเศษยังไงคะพี่ยุ่น
ก็ดาราเยอะมาก <laughs> แล้วก็รวมแบรนด์เยอะมากๆ
<laughs>
แล้วผมก็ดีใจที่ได้เป็นหนึ่งส่วนหนึ่งในแบรนด์นั้นนะครับ
อ่า อืม
ดีใจมาก
เรามีเลงอันไหนเป็นแบบจะซื้อเป็นของขวัญปีใหม่หรือยังคะ
ก็คงเป็นชุดเซ็ตของ ทู จี สองพัน ครับ
อ่า มีไปซื้อไปฝากแบบคนพิเศษหรือยังคะมีแบบเลงไว้อ่า
คุณพ่อครับ
มีเลงไว้หรือยัง
เพราะว่าเป็นเป็นสูทเป็นกางเกงนะพ่อน่าใช้ออกงานอะไรได้เรื่อยๆครับ
อ่า อืมอ่าวันนี้แบบว่าใครอยากแบบว่าอยากเชิญชวนหน่อยใครที่อยากแบบมาร่วมงานวันนี้
ใครที่ยัง ไม่เคยมาที่นี่ก็แนะนำเลยครับ Central Chidlom รวมแบรนด์เยอะมากๆ แล้วก็ของผมก็อยู่ตรงโซนผู้ชายนะครับชั้นสามมาได้เลยครับ เจอแบรนด์เยอะมากๆแน่นอน มาช้อปปิ้งกันได้เลยสนุก
อืม อ่ะอ่าใครอยากได้อะไรก็ต้องมาดูเนาะเห็นเขาบอกว่าของหลากหลายมากเลยพี่ยุ่น
ของเยอะมากครับ มีแทบทุกแบรนด์ในนี้แล้วอะ เหมือนเป็นแหล่งช้อปปิ้ง
อ่า
ใหญ่ๆที่หนึ่งแล้วครับที่นี่ใครๆก็มา
อืมเอาพี่ยุ่นอัปเดตผลงานหน่อยค่ะตอนนี้มีอะไรให้แบบให้แฟนๆได้ติดตามบ้าง
ตอนนี้ก็จะเป็นอีเวนต์แล้วเดี๋ยวปีหน้ามีถ่ายซีรีส์เรื่อง Neptune in the Sky ครับ น่าจะได้ชมประมาณปลายๆปี
อืมวางแผนถ่ายหรือยังคะถ่าย
ถ่ายต้นปีหน้าเนี่ยครับ
อ่า
แล้ว on น่าจะปลายปีหน้า
อ่า character เป็นยังไงคะ character เรื่องนี้
character ผมเป็นในเรื่องเป็นแนวแนวผู้จัดการครับ
อืม
ดูแลศิลปินอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
บอกได้แค่นี้เขาเขายังไม่ให้บอกเยอะ
เขามีเซ็นสัญญาห้ามบอกด้วยมั้ย มีปะ
<laughs> ไม่ได้บอกไม่ได้บอก แต่ว่าเดี๋ยวคนที่อ่านนิยายน่าจะรู้อยู่แล้วแหละครับ
อ่ามันจะพิเศษยังไงคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
ใช่ พิเศษยังไงล่ะผมอ่านดูแล้วมันจะเป็นแบบแนวภาพสวย เนื้อเรื่องก็จะเป็นแบบในวงการนะครับ
อืม
เกี่ยวกับผู้จัดการดาราที่แบบมีเรื่องจุ๊บจุ๊บกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่มันสนุกที่มีสืบสวนด้วย
อืมมันจะเข้มข้นขนาดไหนคะสำหรับสำหรับซีรีส์นี้
เข้มข้นมากไหมไม่รู้เลยครับผม <laughs> ไม่เคยอ่านด้วยแต่ว่าแต่อ่านเอาบทคร่าวๆมาว่ามันเข้มข้นประมาณหนึ่งเพราะว่ามันก็แต่งมาจากนิยายครับทำให้มันเข้มข้นมากขึ้นด้วย
ยังไม่ อ๋อ อืม อืมมันจะแตกต่างจากนิยายมากไหมคะจะมีการปรับเปลี่ยนเยอะไหมคะ
เขาว่าปรับเปลี่ยนอยู่ ไม่ไม่เยอะมากครับ ไม่อยากให้เนื้อเรื่องมันเสีย
อืม
ไม่เยอะมาก
อ่าเรื่องก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แบบว่าเราแบบว่าอ่านบทแล้วรู้สึกว่าแบบเออต้องรับเล่นเลยไหมคะเนี่ย
จริงๆยังไม่ได้อ่านบทหรอกครับ แต่ว่าอ่านนิยายเพราะบทเขาเขาปรับจากนิยายมาเป็นบท
อ้าว อ่า
ก็เลยยังไม่ได้อ่านบทอ่านนิยายคร่าวๆบ้างแล้วสนุกดี
อืม อืมแต่แต่เขาก็บอกแล้วใช่ไหมคะว่าแบบเนื้อเรื่องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมีการพูดคุยถึงโปรเจกต์เรื่องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
บอกแล้วครับ เรียบร้อยหมดแล้วครับ
อืมแต่ยังไม่
คัดเลือกนักแสดงเรียบร้อย
อ่า
ใช่
อ่ะก็ถือว่าก็ต้องรอติดตามใช่ไหมคะ
ได้เลยครับ
อ่าพี่ขอ recap ปีนี้หน่อยว่าแบบว่าปีนี้ได้ทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ปีนี้ครับก็ ไป ทำธุรกิจของตัวเองก็
อืม
โอเค ไปเที่ยวกับเพื่อนที่ที่ไม่เคยไปก็ ก็แปลกใหม่ดีอะไรเงี้ยไปเที่ยวกับครอบครัวที่ยังไม่เคยไปก็ก็สนุกดีไปอีกแบบครับหวังว่าปีหน้าปีหน้าผมคงอยากไปที่แปลกๆใหม่ๆที่ยังไม่เคยไป
อืม
แล้วก็อยากทำอะไรที่ยังไม่เคยทำอีกหลายๆอย่าง
อืมเรียกว่าปีหน้าอยากเป็นปีที่แบบเติบโตอยากทำอะไรมากขึ้น
ใช่ อะไรที่ยังไม่เคยทำก็อยากอยากลองทำดู
อืม อ่ะอย่างเช่นนะคะ
อย่างเช่นออกกำลังกายบ้าง
ทำไมอ่ะเราไม่ออกเลยเหรอ
ไม่ออกเลยครับ เดี๋ยว
ไม่มีเวลาหรือว่ายังไง
ปีหน้า มันก็ไม่มีเวลาด้วยแล้วก็ขี้เกียจนิดนึงด้วยครับ
อืม
แต่ปีหน้าเนี่ยตั้งใจว่าจะออกกำลังกายแล้วจะไปเรียนกีตาร์ซะหน่อย
อ่า
เพราะอยากทำนานแล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้ไม่ว่างเลย ปีหน้าน่าจะต้องหาเวลาว่างไปเรียนเรียนกีตาร์สักหน่อย
อืมอ่ะเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่า ร่างกายของพี่ยุ่นการออกกำลังกายนี่จะแบบ firm ขนาดไหน
ผม
อ่าโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะมีกับตันอีกคน